ครับสวัสดีช่วงบ่ายนะครับผมสวัสดีช่วงบ่ายวันจันทร์นะครับ สำหรับวันนี้ก็จะมาทำ ไกรนะครับผมเข้ารูปทรงนะครับ ครับก็ เชิญท่านนายกเลยนะครับ
ครับสวัสดีทุก FC ทุกท่านนะครับ เดี๋ยวเรามาดู การดัดต้นไกรนะครับ
นายประเสริฐดำเรืองเอาใจไปเลยคุณภควัตสวัสดีท่านนายกและทีมงานทุกท่านครับ
เป็นไม้หลากรูปทรงนะครับต้นนี้ก็เป็นต้นไกร เตี้ยเตี้ยร่ำร่ำนะเตี้ยเตี้ยร่ำร่ำ กล้องอาจจะย้อนแสงสักนิดหนึ่งนะครับ ก็กิ่งก้านเป็นสิ่งที่ธรรมชาติให้มานะครับ เราก็ตัดทดระยะ ตำแหน่งต่างๆนะกิ่งไหนถ้ามันซ้อนกันเยอะเนี่ยเราสามารถ ตัดออกได้นะครับ ก่อนตัดเนี่ยเราก็ดัดก่อนดูว่า มันเข้ารูปเข้าร่างไหม ก็ดัดไม้ต้นไกรต้องช้าๆนะครับ ความเหนียวของกิ่งเนี่ยมันจะสู้ตะโกกับมะขามไม่ได้นะ ต้องค่อยๆดัดนะครับไม่งั้นมันจะหักใน ไปแต่ลวดนะกิ่งไม่ไปตามนะครับมันจะลั่นใน มีใครถือกล้องไหมมาดัดกัน ครับก็สามารถที่จะดัดม้วนได้นะให้กิ่งเขามีความเอี้ยวนะครับสำหรับกิ่งใหญ่ๆต้องใช้การม้วนบิดตัวนะกด ให้มันโค้งเข้าหากันเนี่ย จากที่มันตรงๆมันก็จะมีความโค้งบ้างนะครับ ตากล้องมาแล้วไปดัดด้วย ช่วยกัน ก็ต้องมามุมอื่นบ้างก็ได้ ไปถ่ายเอาหลอด
ย้อนแสง อ่านหัวแสง
บาคุณบาบู บลาโว
ครับต้นไกรกิ่งค่อนข้างเปราะนะเวลาท่านดัดนะครับต้องช้าๆนะฮะอย่าเร็วนะครับถ้าเร็วเนี่ย เวลากิ่งมันฉีกแล้วมันจะไม่แข็งแรงนะครับเราต้อง รอการแตก ตรงฉีกนั่งตัดทิ้งนะครับ มันไม่ตายแต่ว่ามันเลี้ยงแล้วไม่โตนะ เลี้ยงแล้วมันจะกระด้างกระด้างนะครับกิ่งมันจะขาดพอระยะยาวมันจะขาดจากกันเลย การดัดไม้นะครับหลังจากที่เราแบ่งยอดประธานแล้วนะครับ จะเป็นรูปทรงไหนแล้วแต่นะ ถ้าไม้ มันแบ่งจากประธานแล้วซ้ายไปซ้ายขวาไปขวานะครับขอให้ท่านยึดหลักนี้ไว้นะครับแล้วการดัดไม้ก็จะง่าย ไม้เวลาดัดแล้วก็จะเป็นระเบียบเป็นทิศทางเดียวกันนะครับไม้มันจะไม่ไขว้ไม่ขวางกัน ดูแล้วมันจะสบายตานะครับ กรณีที่ไม้กิ่งยาวๆยอดแบบนี้นะครับถ้าเราต้องการให้เขาสั้นลงเนี่ยเราต้องหาวิธีม้วน ลำเขาก่อนนะครับม้วนกิ่งยาวๆเนี่ย นะหักเข้ามาหาต้นก่อนนะครับแล้วก็ค่อยๆขยับออก การยิ่งดัดโค้งเยอะเนี่ยมันก็จะกินความยาวไปนะจากที่มันยาวมันก็จะสั้นลงนะครับ พยายามพลิกหาเหลี่ยม เป็นการแก้ไม้ที่พวกคอยาวๆนะครับ ตำแหน่งแตก ไม่ชิดลำเนี่ยเราต้องหาวิธีบิด นะบิดเพื่อ ให้มันสั้นลงนะครับ บิดให้มันสั้นลง การที่เราบิดโค้งเยอะเนี่ย ความโค้งเอี้ยวต่างๆเนี่ยมันจะกินความยาวไปนะครับทำให้ไม้มันดูแล้วมันไม่ยาวเกินนะ ถ้าเราไม่บิดช่วยเนี่ยมันก็จะยาวๆนะครับไม้มันจะยาว เราเรียกว่าคอยาวนะ
คุณคณิตสวัสดีครับท่านนายกและทีมงานครับ
สวัสดีครับคุณคณิตครับ
คุณมุสวัส
สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ
คุณมุสวัสดีครับท่านนายกทีมงานที่น่ารักทุกท่าน
สวัสดีครับพี่มุเหรอ
ค่ะ
สวัสดีครับพี่มุครับ
คุณบอยพนาสวัสดีครับอาจารย์ทุกท่านครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับท่านนายกและทีมงานคุณธีระสวัสดีครับท่านนายกและทีมงานทุกท่าน คุณธิติพงศ์สวยงามจริงๆครับ
ขอบคุณครับ
คุณวีรศักดิ์สวัสดีครับท่านนายกและทีมงานบางกอกทุกท่านครับ สวัสดีค่ะ
ครับการปิดกิ่งต่างๆนะเราดูนะครับว่าถ้าจังหวะกิ่งแตก ตรงไหนโล่งเนี่ยเราก็สามารถปิดกิ่งไปช่วยเอาได้นะครับ ถ้ามันไม่เยอะและไม่รกจนเกินไปนะครับถ้ามันพอดีเรา ก็ไม่จำเป็นต้องใช้อะนะ ไม้ก็จะเป็นการสร้างบอนไซมันต้องใจเย็นๆไปทีละขั้นตอนนะครับ อย่ารวบรัดดึงเอาครั้งเดียวจบนะ ครั้งเดียวจบหมายถึงว่าดึงยาวเลย นะ แล้วก็เอาใบไปหุ้มโครงไว้นะครับอันนั้นก็ทำได้นะแต่ว่า เวลามันจบแล้วความสวยงามมันก็จะต่างกันนะครับ สิ่งที่เราต้องโชว์ให้เห็น กิ่งก้านต่างๆเนี่ยเพราะว่าเรามีการเข้าลวดเราเสียเวลาดัดเขาอะนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเราทำไม้แล้วมันก็ต้องเห็นนะลวดลายต่างๆที่เราดัดเอาไว้นะครับ หาจังหวะดีๆนะตัดเว้นระยะช่องไฟให้ได้ นะกิ่งหน้าสุดด้านล่างให้ต่ำนะครับ กิ่งที่สองที่อยู่แนวเดียวกันให้สูงเราไล่ระดับไปอย่างนี้นะครับเวลาเราสร้างไม้แล้ว เราเรียกว่ามันจะไม่บังกันนะครับไม้มันก็จะเป็นกิ่งอิสระนะสามารถโชว์ตัวใครตัวเขาได้กิ่งใครกิ่งมันประมาณนั้นนะครับ แล้วก็เวลาท่านทำไม้นะครับ ตรงไหนสั้นก็ต้องรอนะฮะใจเย็นๆนะครับ ค่อยๆต่อเติมไปเรื่อยๆนะฮะ ต้องค่อยๆต่อเติมไปนะครับ มันสั้นได้แค่ไหนเอาแค่นั้นก่อน รอแตกตาใหม่ พอมันยาวขึ้นแล้วก็ดัดไปใหม่นะครับ ไม้มันก็จะค่อยๆเข้ารูปเข้าร่างนะ บอนไซต้องรอนะครับ เวลาเราสร้างบอนไซต้อง รู้จักรอนะ ใจเย็นๆนะครับ อย่าใจร้อนนะ แล้วก็ทำไม้ให้ละเอียด การเว้นระยะช่องไฟมันสำคัญนะครับ ถ้าเราจะเอาไม้ที่ ดูสะอาดตาเนี่ย ควรจะต้องมีระยะการเว้นของช่องต่างๆให้ได้นะครับ อย่าใจร้อนนะครับสำหรับท่านที่ทำบอนไซอยู่นะ ต้องตัดทดต้องรอนะครับ ต้องใช้เวลา จบด่วนได้นะครับ แต่ว่าจบด่วนเนี่ยมันจะแข็งๆนะไม้มันจะไม่ค่อยโปร่งเท่าไหร่ ครับพอไม้ช่วงนี้มันโล่งนะครับเรามีกิ่งหลังเนี่ยต้องดัดกิ่งหลังมาช่วยนะครับ
หอดใส่
นี่ค่ะ
คุณยัง
คุณวีรศักดิ์ คุณ
คุณวีรศักดิ์สวัสดีท่านนายกและทีมงานบางกอกทุกท่านครับคุณชิมสวัสดีครับ รายการดีมากครับท่านคุณชูเกียรติสวัสดีครับท่านนายกและทีมงานทุกท่านครับ คุณสมาน
อืม
สวัสดีครับท่านนายกและทีมงานคุณเสกเซลซี สวัสดีครับท่านนายกอาจารย์หลอดและทีมงานบางกอกทุกท่าน ครับ ครับผมสวัสดี FC ทุกคนทุกท่านนะครับผมครับ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับครับ อย่างหนึ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือหัวใจรัวรัวรัวๆนะครับผมกำลังใจนะครับผม คุณโกวิท สวัสดีครับท่านนายกอหลอดคุณออนและทีมงานทุกท่านครับ คุณปาโรด ไม่แคร์สื่อ แชร์ทุกวันครับวสันครับผมขอบคุณมากนะครับคุณปาโรดนะครับผมครับ คุณบราโว รอยยิ้มไปเลยครับผมขอบคุณสำหรับหัวใจรัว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 นะครับผมครับ คุณจรูนสวัสดีครับทีมงานนายกครับผมสวัสดีเช่นกันนะครับ สวัสดี FC ทุกคนทุกท่านนะครับ ครับนี่ก็เป็น ไกรนะครับผมรูปทรง ใหม่นะครับผมครับ คุณบราโวสวัสดี คุณมาร์ทสวัสดีครับท่านนายกอลอดครับ คุณสอเมืองเกินสวัสดีครับ ท่านนายกอาจารย์หลอดและทีมงานบางกอกบอนไซทุกท่านครับผม คุณสอเมืองเกินเอาใจไปเลยครับผมสวัสดี FC ทุกคนทุกท่านนะครับครับที่เข้ามารับชมนะครับผม ร้านกระถางช่างเกียรติ เมืองคง สวัสดี ค่ะท่านนายกและอลอดและ FC ทุกท่านค่ะแชร์แล้วค่ะครับผมขอบคุณมากๆนะครับร้านกระถางช่างเกียรตินะครับผมครับเอาใจไปเลย ครับ ครับไม้ถ้าเราไม่ยึดติดรูปทรงก็ จะได้ไม้ที่ ตามใจเรานะครับผมครับ ทำตามโครงธรรมชาติที่เขาให้มานะครับ คุณวุฒิชัย สวยสวย เท่ ครับ ตัดเสร็จแล้วก็จะประมาณนี้นะครับผมครับ ก็จะโชว์แต่ละ ชั้นแต่ละกิ่งของเขานะครับผมครับ เปิดให้เห็นช่องนะครับผม ก็คล้ายๆไม้ ที่ขึ้นเป็นยอดนะครับผมครับ ครับแล้วก็มีตัวล้อตัวบังนะครับผมเปิดโชว์ให้เห็น โครงสร้างสรีระกิ่งเมมของเขานะครับผมครับ
เจ้ามักทานส้มโอบ่ FC ถามอะนะ
คุณมาร์ทอาจารย์หลอดชอบทานส้มโอไหมครับจะได้เอาส้มโอ
ทับทิมสยาม
ทับทิมสยามไปฝากในงานครับโอ้ครับผมขอบคุณนะครับผมครับ ทานได้ทุกอย่างนะครับผม <laughs> ขอบคุณมากๆนะครับผมคุณมาร์ทนะครับผมครับครับ ครับ วันนั้นทีมงานเราก็จะไปเป็นคณะเลยนะครับผม สาวๆบางกอกก็ จะไปเป็นคณะเลยนะครับไปเป็นทีมงานเลยนะครับผม คุณบราวโว บางกอกบอนไซอย่างน้อยเนี่ย
ส่งมาให้มา คิวกันโลด
ก็อ่านไม่ได้นะครับผม ถ้าใครอ่านได้ก็ช่วยแปลให้ผมหน่อยนะครับผม คุณบราโว thank you นะครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับผม
ครับหลังจากที่เราเข้าลวดก่อนดัดหลังดัดก็จะแตกต่างกันเยอะนะครับ นี่คือเสน่ห์ของบอนไซนะครับ ก็อยากให้ท่านทำรูปทรงไม้ดัดให้เข้ารูปเข้าร่างกันนะครับระยะช่องไฟต่างๆทิศทางการดัดมันสำคัญสำหรับรูปทรงไม้ทุกต้นนะครับถ้าเราดัดแล้วเข้ารูปร่างเขาเนี่ย เวลาเรามองภาพรวมมันก็จะกลมกลืนกันนะครับจะกลมกลืนกันนะ ก็ขอให้ท่านไม่ต้องยึดติดรูปทรงนะครับไม้บอนไซไม่จำเป็นต้องยึดติดรูปทรงนะครับ จริงๆต้นนี้เนี่ยมันเป็นไม้ขึ้นจังหวะ1 2 3นะถ้าท่านดูกิ่งก้านต่างๆดีๆนะจังหวะการขึ้นกิ่งเนี่ย มันคล้ายไม้1 2 3มันต่างกันตรงที่เราดึงรูปร่างให้เขากว้างออก นะ เราพยายามเน้นเอากิ่งตั้งขึ้นนะครับกิ่งเมนพยายามตั้งขึ้นนะพอไม้ตั้งขึ้นแล้วเนี่ย การตั้งไม้ขึ้นเนี่ยมันจะทำให้การทำทรงไม้ง่ายขึ้นนะครับพอไม้ตั้งขึ้นเนี่ยการดัดลีลาต่างๆมันก็จะสวยงามในจังหวะของเขาอะนะครับ ถ้าเราเอากิ่งนอนลง แล้วเราดัดให้มันพับลงมานะ ดัดเพื่อมันพุ่มฟอร์มเฉยๆอันนั้นก็ทำได้แต่ความแตกต่างเวลาเราสร้างจบแล้วรูปทรงมันจะต่างกันเยอะ นะครับถ้าเป็นไม้แนวตั้งเนี่ยแล้วกิ่งระยะที่มันห่างๆเนี่ยนะครับ พอระยะห่างเนี่ยการดัดต่างๆมันมีช่องไฟให้เราสามารถที่จะเติม แต่งเติมกิ่งต่างๆได้ดีกว่าไม้ที่ขึ้นกิ่งแล้วก็จับนอนลงทั้งหมดนะครับ อันนั้นมันจบเร็วนะแต่ว่าไม้มันจะดูแล้วแบนๆนะครับ ก็เป็นแนวทาง สำหรับท่านที่ชอบไม้ตำแหน่งขึ้นซ้ายขวาซ้ายขวานะครับ ต้นนี้เราจงใจเลี้ยงกิ่งให้ใหญ่ให้ยาวขึ้นนะยอดยังเล็กมากนะครับอนาคตเนี่ย มันโตขึ้นก็จะสวยงามกว่านี้นะครับแล้วไม้ยอดนะไม้ยอดเนี่ยมันจะโตเร็วกว่ากิ่งนอนนะครับ ไม้ที่ลำตั้งๆเนี่ยมันจะโตไวนะครับ ตรงไหนสั้นเราก็ต้องรอให้ใหญ่ นะรอให้ยาวขึ้นนะครับ ก็ค่อยๆไป
คุณเคนมัน คุณคินมัน
คิม
คุณคิม บางกอกบอนไซไม้สวยๆเยอะ ดูแจ่มมาก แปลของบราโวครับอ๋อครับผมขอบคุณมากนะครับผมคุณทิมครับ ที่กรุณาช่วยแปลให้นะครับ ผมพอดี ตัวกับผมก็ไม่ได้เรียนภาษานะครับ ผมก็ วัตถุเดานะครับ
ครับขอบคุณคุณเมย์นะครับ ขอบคุณ FC ทุกท่านที่ช่วยแปลนะครับ เราจะได้รู้การสื่อสารที่ดีขึ้นนะฮะ
กล่องผู้สาว
ก็ต้องขอบคุณคุณบ่าวโวนะครับ thank you นะครับในคำชม
คุณทวินสวัสดี ครับท่านนายกอาจารย์หลอดและทีมงานบางกอกทุกท่านครับครับผมขอ สวัสดีเช่นกันนะครับ คุณ ทวินนะครับ ครับก็จะประมาณนี้นะครับผม ก็ ใช้เวลาไม่เยอะเท่าไหร่นะครับผม ครับสำหรับช่วงบ่ายวันนี้ก็คงฝาก FC ไว้เพียงแค่นี้นะครับผม ขอบคุณ FC ทุกคนทุกท่านนะครับ
ขอบคุณครับ สวัสดีครับ